นี้นะคะเป็นเวลาประมาณบ่าย 2แล้วเนาะเพื่อนๆ ซึ่งเมื่อเช้านะฝนก็ออกจากบ้านนะคะ เป็นเวลา น่าจะตี 3อ่ะ เพราะว่าฝนมี flight นะ 6 โมงเช้านะคะ ก็มาถึงที่ Istanbul ช่วงเวลา 7 โมงประมาณ 7 โมงเช้านะคะ แล้วก็ หมดสภาพนะคะ จากที่เพื่อนๆเห็นนะ นี่ฝนก็ตื่นมาแล้วเนาะ วันนี้ก็มีนัดกับเพื่อนนะคะ ซึ่งจุดประสงค์ที่มา Istanbul ครั้งนี้ก็ 1 มาหาอะไรกิน แล้วก็มา farewell นะคะ คือเพื่อนจะกลับไทย ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงแรมกันนะ ฝนก็นั่งรอเพื่อนอยู่ เพื่อนกำลังจะมานะคะ ก็นั่นแหละ ไม่ได้มีแผนอะไรเยอะ นอกจากกิน กิน กิน แล้วก็ นะคะ <laughs> ซึ่งแผนอะไรไม่มีในหัว แต่ว่า ร้านอาหารนี่คือ pop up ขึ้นมาแบบเยอะแยะมากมายนะ ว่าเราจะกินอะไรกันดีเนาะ ก็มาเที่ยว 3 วันนะคะ เดี๋ยวฝนจะให้ดูอากาศข้างนอก เหมือนจะแบบร้อนมากๆเลยนะ แล้วก็คือโรงแรมฝนเนี่ย ก็จะอยู่ในใจกลางแบบทักซิมเลย คือเดินทางสะดวกนะคะ แล้วก็ตรงจุดนู้น ที่เป็นแท่นๆขึ้นมา อันนั้นก็คือทักซิมสแควร์นั่นเองนะ หรือว่าอนุสาวรีย์นะคะ เป็นช่วง โควิดเนาะ ถนนหนทางก็ดูแบบรถลาไม่ได้เยอะมากมาย ก็จะมีแต่แท็กซี่ที่แบบ ขับไปขับมาเนี่ยนะคะ แล้วก็เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาที่เขาเปลี่ยนอายาโซเฟีย museum นะคะ เดี๋ยวฝนจะขึ้นรูปให้ดู เปลี่ยนจาก museum นะคะ เป็นมัสยิดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะ ที่เขาเพิ่งได้รับอนุญาตนะคะ แล้วก็เปิดให้ละหมาดวันแรก คนก็แบบเยอะมากๆเลยนะ นั่นแหละประมาณนั้น แต่ว่ามาแล้วมีเวลาแค่ 3 วันนะคะ เราก็จะพยายามออกไปข้างนอก ไปเที่ยว ไปเก็บภาพ ให้เพื่อนๆได้ชมกันได้เยอะที่สุดนะคะ ช่วงเนี้ยฝนก็จะทำ short vlog ไว้ด้วยนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากดูวิดีโอสั้นๆ แบบบันเทิงใจไม่ได้แบบพูดเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็กดติดตามฝนได้ที่ ช่องทางนี้นะคะ ที่เพจ Kanok life in Turkey นะคะ เพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดเนาะ คือฝนก็ส่วนมากจะอัปเดตทำเป็น vlog แล้วก็อัปเดตไลฟ์สไตล์ อะไรสั้นๆนะคะ เกือบทุกวัน แล้วก็แนะนำสถานที่สวยๆที่น่าเที่ยวที่ตุรกีนะคะ ก็ไปกดติดตามฝนกดไลค์ได้เลยเนาะ เพื่อนฝนกำลังมานะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกัน
มาแล้ว อันนี้คือพี่กิฟต์นะคะ อันนี้ก็เป็นเพื่อนที่พลัดพรากจากกันไปตั้งแต่ต้นปี ก็เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ ตรงนี้ก็คือซอยอิสติกลานนะคะ วันนี้แดดร้อนมากๆอ่ะ แต่จริงๆช่วงหน้าร้อนมันก็ร้อนอย่างเงี้ยช่วงนี้เนาะโควิดก็ เงียบๆนะคะ นักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ก็จะมีแต่คนตุรกี
เฮ้ยอาหรับเยอะ
เนาะช่วงนี้อาหรับก็มาแล้วใช่ปะ
มาแล้ว
แต่ไม่ค่อยเห็นนะ
ค่ำๆกว่านี้หน่อยตอนนี้เขานอนกันอยู่
นี่ก็คือร้านดังนะคะ เชฟตุรกีบูรัก คือเขาเป็นเชฟแบบทำอาหารตุรกีแบบ traditional จานใหญ่ๆอ่ะเพื่อนๆ
ไม่ใช่จานใหญ่ๆจานโคตร
จานโคตรยักษ์ เดี๋ยวเราจะไปซื้อกาแฟกันก่อนเนาะ แล้วระหว่างนี้ฝนก็จะถ่าย วิดีโอให้ดูอีกที อันนี้น่ารัก แก้วรียูใช่ปะ
ใช่
39เท
We'll follow the line.
We coming together anyway ประเดิมกันด้วยกาแฟ แต่ว่าฝนน่าจะกินอะไรแบบ สดชื่นสดชื่น ขายได้ปะที่ไทยเท่าไหร่
39. Hani?
ไม่ต้องละลาย
I'm telling you.
ชิงชิง มาแล้วรถราง นี่แหละ ซอยอิติกลานนะคะ บรรยากาศตึกรามบ้านช่องก็จะดูแบบให้ความยุโรปหน่อยๆเนาะ ฝนชอบที่นี่ คือมา Istanbul กี่ครั้งก็จะต้องมานอนแถวๆนี้ แล้วก็จะมาเดินแถวๆนี้ คือไม่ค่อยได้ไปไหนอะ่ะ คือซอยเนี่ยมันกว้างนะคะ คือเดินหาของกินช้อปปิ้ง โรงแรม คาเฟ่ ผับบาร์อะไรก็คือมีครบหมดแล้วในซอยเนี่ย ไม่รู้จะหลบแดดตรงไหนแล้ววะ ทุกอณู นี่คืออะไรอะคาเฟ่เหรอ น่ารักอะข้างบนเห็นนะ
ใช่ร้านนี้ไงร้านทานทุนิ
Anthony Bear.
เคยกินว่าทานทุนิอ่ะมันเป็นเนื้อคั่วกับเกลือ
คือ อ๋อ อร่อยไหม
อร่อยดี
คือไม่ค่อยชอบอาหารแบบเนี้ย
เฮ้ยอันนี้อร่อย
หรอ
Do you know coming from where?
อันเนี้ยอร่อยใช่ไหมเบอร์เกอร์อะ
Origin? Coming from where, Tantuni?
มาซิน
Listen, I eat too much, you know?
You like it?
Yeah.
I also like it.
จริงเหรอ
ใช่อร่อย มันเป็นเนื้อคั่วกับเกลือ
Yeah, they make it so smaller, cutting like chicken, this, that, and putting the spice, special spice.
ร้อนมากๆ เป็นไงบ้างคะ ขอสัมภาษณ์คนกำลังจะกลับไทย
ร้อน ร้อนค่ะตัวดำหมดแล้วดูสิ ตอนมาขาวยังกระหยกด้วย
<laughs> โอ้โหหน้าร้อนนี่แบบร้อนมาก ตอนนี้ฝนก็
Special.
จะเดินไปหาอะไรกินกันว่าจะไปกินซูชิ เดี๋ยวดูก่อนนะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารแล้วกันนะคะ
How many times we had
Cité des Palaces ตึกอันเนี้ยเขาจะมีประวัตินะคะ ด้านในสวยมาก เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปกินมื้อกลางวันกันที่ food hall นะเพื่อนๆ ตั้งแต่มาเดิน ไม่เคยเข้ามาตรงนี้นะ เหมือนว่ามันจะเป็น community ใหม่นะคะ
Yetim gibi kalma
ร้านเยอะมาก ร้านน่ารักขนาดเลย
Gel dedim. Siz gittikten sonra neler oldu anlatayım. Adın dedim
นี่นะ Istanbul food hall
Şeyden, Sabiha'dan gidelim.
เฮ้ยร้านน่ารักมากเลยอ่ะ
Aynen.
จะเดินขึ้นบันไดหรือเดินนี่
Yok
กี่ชั้น
Şey var, shuttle'lar var ya bizim özel.
ขึ้นลิฟต์ดีกว่า
Tam o Taksim'in şeyi var ya, göbeği.
เขามีนี่ตลอดเลยนะแอลกอฮอล์ดีมาก
Alo.
เดี๋ยววันนี้จะกินร้านนี้กันนะคะ เขาก็มีข้าวผัดมีก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวไปสั่งกันเลยนะ แล้วเดี๋ยวจะมาให้เพื่อนๆดูว่าฝนสั่งอะไรบ้าง นี่นะคะ เมนูก็สแกนเอา คือก็ดึกกันแล้ว <laughs> เราก็ยังเดินวนไปวนมากันอยู่ในทักซิมนะ แต่ว่าคือโรงแรมอะอยู่ตรงนี้เลยอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ ตอนต้นคลิปนะคะ ส่วนก็นั่นแหละ เดินเล่นแต่ว่าช่วงเนี้ย คือเพื่อนบอกมาว่าร้านจะปิดค่อนข้างไวนะ ก็อาจจะเป็นพวกร้านช้อปปิ้งแต่ว่าร้านทานข้าวร้านอาหาร แล้วก็พวกแบบสตรีทฟู้ดด้านหลังนะคะ นี่เวดเบอร์เกอร์หรอ ไม่เคยเห็น ก็อุ้ยดูไก่ดิ แต่ร้านช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย ก็คงจะปิดเร็วขึ้นไป let's go back there is nothing แต่ก็พี่กิบก็แยกกันไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอกันอีก ฝนกับโอมาก็จะเดินหาอะไรทานเนาะ แล้วก็กลับโรงแรมแหละ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะขึ้นไปชิลที่ rooftop กันไหม เพราะว่าอากาศมันก็เริ่มดีแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านพาพาจอนคือไม่ได้อยากกินแต่ว่าอยากลองเฉยๆ เพราะว่าเพื่อนบอกว่าอร่อยมากอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็คือไม่เคยเห็นที่ Istanbul มาก่อน ก็เลยจะมาลองชิมกัน ฝนให้โอมาไปสั่งไอ้นี่แหละ สั่งอันนี้ไป เพปเปอโรนีพิซซ่านะคะ คือชอบสุดอะไม่รู้อะเอาแบบให้มัน save ไว้ก่อน ก็แล้วเดี๋ยวเราจะไปกิน KFC ต่อ ทาดา แล้วอันนี้ก็คืออาหารค่ำนะคะ มื้อแรกที่ Istanbul นะจ๊ะ คืออยากกินมากไก่ทอด เพราะว่าที่บ้านอะที่ห้างอะมันยังไม่เปิด ปกติอะคือที่บ้านมันจะมีแค่แมคโดนัลล์กับ อะไรนะ Popeyes แต่ไม่มี KFC ก็เลยมากิน KFC ที่นี่นะคะ ก็โอมาสั่งเซตใหญ่ไปเลย แล้วก็เพิ่ม โคสลอกับ gravy sauce นะคะ ของโปรด แล้วเราก็มีพาพจรมาด้วยโอ้ย How do you feel first dinner meal in Istanbul
Okay.
is KFC KFC ที่ตุรกีนะคะ เขาจะใช้ซอสแล้วก็dip อย่างนี้ อร่อยกว่า โดมิโนพิซซ่าเยอะมากๆเลยนะ ชีสดี เพปเปอโรนีดี แป้งดี อร่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไป กินซูชินะ อยากกินมาก คือบอกไว้ก่อนเลยนะเพื่อนๆ ถ้า ฝนมาแบบไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ย คือปกติอะไม่ได้ชอบกินอาหารตุรกีอยู่แล้วนะคะ ก็ อาจจะเป็นทริปไปแบบเมืองอื่นอะแต่ถ้ามา Istanbul เนี่ยฝนก็จะไปหากินแบบอาหารที่อยากกินอะซูชิฮอตพอตอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆจะไม่ค่อยเห็นฝนแบบกินสตรีทฟู้ดสักเท่าไหร่ แต่ก็ถ้าใครอยากดูนะ ก็คอมเมนต์บอกว่าให้ฝนพาไป ชิมสตรีทฟู้ดของตุรกีอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจัดให้ โอมาจะบังคับให้ฝนกินไอ้เนี่ย ชื่ออะไรวะ What is that called babe from Adana ชื่อดันใช่ปะชื่อดัน เดี๋ยวฝนขึ้นรูปให้ดู คือนางแบบบอกให้กินตัวเองแบบเป็นยูทูบเบอร์ทำไมไม่ลองหัดกินอะไรแปลกๆอะไรเงี้ย เพื่อนๆจะได้ เห็นวัฒนธรรมแบบ food cultural ของตุรกีอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสนะคะ ได้ไปอาดาน่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยฝนก็อาจจะถ่ายเพื่อนๆดู เพราะว่ามันมีอยู่แค่ไม่กี่เมืองนะ ที่มีอาหารแบบนี้ ก็ยังไม่จบมาจบที่
Yok.
ร้านขนมนะคะ
Bir tane çay.
Sağ ol. Şey dursa oğlum bakalım.
ร้านนี้ก็เป็นร้านชื่อดังนะของ
Başka bir şey.
ตุรกีนะคะ หรือว่าใน Istanbul เสิร์ฟชาน่ารักอะ่ะ แล้วก็เขาให้ไอ้นี่มาด้วยนะ ขนม
Do not open, it's gonna get cold.
Turkish Delight อันเล็กๆ cute ของฝนสั่งเป็นเค้กคาราเมลนมสดนะคะ แล้วก็มี ไอศครีมข้างบน ส่วนของโอมาเป็นพุดดิ้ง พุดดิ้งอะไรเนี่ย ฮะ
I don't know what is that called.
เออเขาสั่งพุดดิ้งอะไรไปก็ไม่รู้ Günaydın.
Sağ ol.
Teşekkürler. อันนี้นะคะคืออาหารเช้าของเรา ที่ทางโรงแรมเขาเตรียมให้นะ คือแบบช่วงเนี้ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าโควิดนะคะ ก็เลยทำมาเป็นเซตแบบนี้เลยจบ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงปกติเขาก็จะแบบส่วนมากตามโรงแรมเขาจะวางไว้แบบ
Eyvallah. Benim askerlik arkadaşım vardı da oralara pek benziyorum da.
ตาม แท่นนะคะ แล้วก็ให้ เลือกหยิบ เอาได้นะ
Ya dedim Elazığlı o taraflardan mı?
ว่าเราจะ กินอะไร
Yakın ama ya.
แล้วก็
Fazla uzak değil.
<coughs> ขนมปังนะ อันนี้ก็เหมือนเป็นอาหารหลักนะคะ ที่ทุกคนต้องมีเนาะ อันนี้เขาก็ในเซตเขาก็มีแยมกุหลาบ แยมเชอร์รี่เปรี้ยวนะคะ อันนี้แยมสตรอเบอรี่ อันนี้เป็น น้ำผึ้ง อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ก็คือขนมไข่ไก่1ฟอง มะกอกดองนะคะ อันนี้ซึ่งไม่ค่อยกินเท่าไหร่ เพราะว่ามะกอกดองที่นี่มันขม ชีส แล้วก็อันนี้ ชีส อันนี้ น่าจะเป็นครีมชีส อันนี้ก็คือซาลาม สวัสดีตอนเช้าวันที่2 จริงๆก็ไม่เช้าแล้วนะ ตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายโมงครึ่ง อากาศร้อนมากๆนะคะเพื่อนๆ ร้อนแบบ อธิบายไม่ถูก ตอนนี้เดี๋ยวฝนก็กำลังจะไปรอพี่กิฟ ที่สตาร์บัคกันนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปกินซูชิกันนะคะ พี่กระโปรงเปิด
What?
เดินมาลมแรงกระโปรงเปิดเลย วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ คนก็ ไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่ นี่เขาก็มีแบบสกูตเตอร์ให้ด้วย
What cheap food?
1 นาทีใช่ป่ะเนี่ย1 นาที 0.59 TL แล้วนี่คืออะไร bus line
Starting. Start 2 lira.
เริ่มที่ 1.99 เทเลนะคะ แล้วก็นาทีต่อไป 0.59 นี่วันนี้ฝนก็ซื้อแก้วเป็นของตัวเองเลยจ้า เพราะเราชอบกินกาแฟเย็นกัน
No, but check clearly, is it like closing well?
อ่ะเช็คให้หน่อยเอาเนี่ยนี่นะถ้าจะมาเที่ยวใช่ป่ะเราอยากได้แบบ ใครที่ชอบสะสมแก้วกาแฟเนาะเพื่อนๆ นี่เลย เราก็จะมา กินซูชิกันที่ร้านนี้นะคะ อินาริโอมากาเสะ ดูดีมาก จานแรกมาแล้วคุณก็ว่าเฮ้ยชอบร้านซูชิที่เนี่ยคือแบบการจัดจานสไตล์จานอะไรอย่างเงี้ยคือดูดีมาก
ไม่คุณก็ คุณเดี๋ยว
Chili sauce?
ไม่ใช่ สวีท
ตัวมะขาม แต่ที่ชอบกินที่ชอบอ่ะที่ชอบกิน
ตอนนี้นะคะเราก็ทานซูชิกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็มาที่ออโตคอยนะคะ จะมาถ่ายรูปกัน เมืองเขาน่ารักมากเลยอะแถวเนี้ยแล้วก็แบบว่ามีคาเฟ่มีอะไรแบบเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวโอมาจะส่งไปรษณีย์แบบนึง น่ารักมากซอยแถวนี้ อันนี้ก็คือมัสยิดนะคะ มัสยิดออตคอย ก็จะอยู่ติดกับสะพาน First Bridge ของ Istanbul นะคะ แล้วก็จะอยู่ริมบอสฟอรัส เนี่ย ตั้งแต่มา Istanbul ฝนก็เพิ่งจะมาครั้งแรกนะ ปกติก็คือจะนั่งเรือเอา แล้วก็ผ่านคือหลายรอบแล้ว เมื่อเช้าเราก็พาเพื่อนๆไปกินซูชิ แล้วตอนนี้ก็จะไปกินอีกแล้ว ก็คือไปกินชาบูนั่นเองนะคะ แต่ว่ามีแขกพิเศษ ก็คือน้องที่รู้จักกันเขาอยู่ Istanbul นะ ก็เป็นน้องที่ค่อนข้างจะสนิทนะคะ ก็วันนี้ฝนก็มากินข้าวด้วยกันกับเขานะ ก็คือทาดาดา น้องแพมของเรานี่เอง
สวัสดีค่ะ
<laughs> เดี๋ยวขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ก่อนเลยนะล่วงหน้า ยูทูบเบอร์สะใภ้ตุรกีในอนาคต
อนาคตนะ
นี่วันนี้เรามากินชาบูตรงนี้ นี่เราก็ถึงที่ร้านกันแล้วนะคะ ตอนนี้คือ GoPro ฝนแบตหมดก็ใช้มือถือถ่ายเนาะ แสงมันอาจจะแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวฝนกับ น้องแพมขอตัวไปสั่งอาหารกันก่อนนะที่ร้านนะคะเขาก็จะเป็นม้อยเลยแบบแยกดี เหมือนร้านนี้จะรู้สึกว่าเป็นร้านที่ดีที่สุดใน Istanbul แล้วมั้ง เขามี Happy Hour ด้วยนะ 4 โมงถึง 3 ทุ่ม นี่นะคะเมนู หน้าตาดีอยู่ เออ นี่แหละ
นี่แหละที่รอคอย
<laughs> แบบทำให้หายคิดถึงประเทศไทยได้นิดนึง สั่งเนื้ออะไรส่วนไหนมามั่งก็จำไม่ได้ <laughs> แต่รู้อันเดียวว่าเป็นเบคอน อันนี้อะไรก็ไม่รู้ Can I have one spoon please? สวัสดีค่ะ เป็นวันที่ 3 แล้วนะเพื่อนๆ ก็วันนี้ฝนก็จะกลับที่คัปปาโดเกียกันแล้วเนาะ มี flight ประมาณทุ่ม 50นะคะวันนี้ แต่เราคิดว่าเพื่อเป็นการ safe and sound ก็คือจะไปที่สนามบินกันตอน 4 โมงครึ่งนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนาะอย่างที่ทราบเป็นช่วงโคโรนาอยู่ก็ไม่รู้ว่า process ที่สนามบินที่ Istanbul จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ผมก็อยู่ที่ Starbucks กันอีกแล้ว เราก็ จะนั่งที่นี่ชิลๆสักพักหนึ่งเพราะตั้งแต่มาเนี่ยคือยังไม่หยุดเลยนะแล้วเมื่อวานเนี่ยก็คือ vlog ที่ร้านชาบูใช่ไหมก็ตัดไปเลยเพราะว่าแบตฝนหมดนะคะ 1แล้วก็2คือเหนื่อยมากเมื่อวานคือออกทั้งวันแล้วก็แบบว่าไปนู่นไปนี่ไปไกลๆตลอดอะไรอย่างเงี้ย เราก็กำลังเดินไปที่ร้านเวดเบอร์เกอร์กันนะคะ คือฝนไม่อยากเดินเยอะปวดหลัง คือเนี่ยปวดมากช่วงนี้ตั้งแต่วันแรกที่มา
Give me the bag and you can
ดีชอบอร่อย this one นี่เวดเบอร์เกอร์ มันเหมือนแบบเป็นเบอร์เกอร์นึ่งอะ แล้วขนมปังมันก็จะแบบนิ่มๆ เอานี้ เบบเอาอะไร เขามีโดเนอร์เคบับด้วย ได้มาแล้วเวดเบอร์เกอร์นะคะ ข้างในก็เหมือนเป็นเนื้อสับ ที่นี่เขาก็เรียกกันว่าคอปเต้ แล้วก็เป็นซอส เดี๋ยวลองมากินดู ก็อร่อยดี มีความแบบ ขนมปังนิ่มๆนะคะ แล้วก็ไส้ข้างใน บรรยากาศสนามบินซาบิฮานะคะ ฝนเพิ่งมาถึงก็ไม่รู้ว่าช่วงเนี้ยเขาจะมีการตรวจเข้มอะไรหรือเปล่า เพราะว่าสนามบินเนี้ยถ้าเทียบกับบ้านเราก็คือสนามบินดอนเมืองเนาะ อาจจะไม่เคร่งเหมือนสนามบินหลักอย่าง Istanbul นะคะ ก็ถ้าหากว่าเขามีตรวจอะไรอย่างเงี้ยเผื่อไม่สะดวกถ่ายเดี๋ยวฝนจะมาเล่าให้ฟังนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันเลยนะคะ เอาให้ด้วย อันนี้คือมันไม่มีห่วงเพื่อนๆ เราก็ต้องใช้ shuttle นะคะ ใช้ shuttle bus มาขึ้นเครื่อง ตอนนี้นะคะทริป Istanbul ของฝนกับโอมาก็ได้จบลงไปแล้ว ฝนก็จะขอปิด vlog Istanbul ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝนก็หวังว่านะคะ เพื่อนๆจะได้ดูเพื่อความบันเทิง แล้วก็ สนุกไปกับ vlog ของฝนกับโอมา หากเพื่อนๆอยากให้ฝนทำ vlog หรือว่ามานั่งพูดคุยอะไรนะคะ ก็เช่นเคย คอมเมนต์บอกฝนได้เลยนะที่วิดีโอนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันวิดีโอถัดไป ก่อนอื่นนะเพื่อนๆอย่าลืมกด ไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งติ๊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 งให้ฝนกับโอมาด้วยนะ เราสองคนก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะเพื่อนๆ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย